ยิ่งใหญ่สวยงามนะครับสมศักดิ์ศรีคุ้มท่านกำนันนะครับกำนันทวีวุฒิริยบุตรนะครับในปีนี้ท่านจัดขบวนมาทราบว่ามีความยิ่งใหญ่แล้วก็อลังการมากนะครับเนื่องจากว่าเป็นชุมชนน้องใหม่นะครับที่เข้ามาร่วมนะครับ ในปีนี้นะครับ
และผู้ที่ถือป้ายคุ้มเวียงแก้วนะคะได้แก่นางสาวพิชามนคำพาจันทร์นะคะสวยสง่ามากๆเลยนะคะ
ครับสวยสง่างามมากๆเลยนะครับมาด้วยชุดพื้นเมืองอีสานนะครับผ้าไหมแพรวานะครับ
ค่ะ
เสื้อทรงกระบอกสีชมพูกะปินะครับสวยงามมากๆนะครับ ทราบว่าน้องพิชามนคำพาจันทร์นะครับเป็นหลานสาวของท่านที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลเวียงคุกนะครับท่านณรงค์คำพาจันทร์นะครับสวยงามมากๆนะครับ สวยงามมากนะครับ
เอ้ยเอ้ยกล้องทั้งหลังนั่นน่ะกล้องทั้งหลังเจ้านะ
น้องเบนนะครับชื่อเล่นน้องเบนครับ
ยิ้มยิ้มยิ้มหันมาหน้านี้ยิ้มยิ้ม ยิ้มไว้ยิ้มไว้
ครับผู้เชิญป้ายคุ้มเวียงแก้วนะครับนางสาวพิชามนคำพาจันทร์นะครับ สวยงามมากครับ
ต่อด้วยป้ายคำขวัญบ้านเวียงโขง
ป้ายคำขวัญบ้านเวียงคุกนะครับสาวงามผู้ดีริมฝั่งโขงจรรโลงวัฒนธรรมเกษตรกรรมลือเรื่องเมืองโบราณหมื่นกลางโฮงนะครับ ผู้อัญเชิญป้ายสองท่านนะครับเป็นหนุ่ม
เป็นหนุ่มหล่อนะคะใช่ค่ะได้แก่นายชลธรจินดาและนายชัยวิทย์ดงหลวงนะคะ
หล่อทั้งสองท่านนะครับ ครับซึ่งท่านก็เป็นคุณครูจากโรงเรียนเวียงคำวิทยาคารของเรานะครับซึ่งได้ให้เกียรติมา ร่วมในขบวนในวันนี้นะครับ
ค่ะ
ถัดจากป้ายคำขวัญนะครับก็จะเป็นขบวนพานพุ่มใบตองนะครับ ซึ่งพานพุ่มใบตองก็จะแสดงเอกลักษณ์ของ วัฒนธรรมอีสานนะครับเวลามีการ บูชาอะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นเรื่องของ ทางศาสนานะครับก็จะประดิษฐ์
ค่ะ
พานหมากเบงหรือพานใบสีน้อยเป็นใบตองขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการบูชานะครับ
ซึ่งผู้ที่ถือพานพุ่มสามสถาบันของชาติไทย ได้แก่นางสาวอมรรัตน์เจียรำนะคะนางสาวกัญญรัตน์อุตสาดี เด็กหญิงทิพธาราพิมสูตรนางสาวพิยดาเหนือแท้ทองนางสาวทิวากรอินทรักษานางสาววรรณากองพิลานางสาวธนัญญาธานีเด็กหญิงสาธิตาตรีรัตน์ นางสาวนิชาพัฒน์เต็งทองและนางสาวจิยาพรร้อยค่ะ
สวยงามตัดกันได้ลงตัวสวยงามมากๆเลยนะครับ
นะครับก็เราก็เห็นศิลปะการ มีฝีมือของชุมชนหมู่ที่8นะครับเรื่องงานใบตองดอกไม้สดนะครับก็จะเป็นพานพุ่มใบตองดอกไม้สดเป็นพานใบสีเล็กนะครับที่ทุกท่านจะได้เห็นนะครับแล้วก็จะมีสี่สาวงามนะครับที่ถือธงนะครับ รถคันนี้นะครับก็จะเป็นรถตัวแทนของ3สถาบันนั่นก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับชาติเราแทนด้วยสีนะครับก็คือธงไตรรงค์นะครับจะเป็นสีนะครับสี
ประกอบไปด้วย 3 สีนะครับสีแดงสีขาวสีน้ำเงินนะครับ
แดงนะครับสีขาว ใช่นะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับแล้วก็มีพระองค์พระมหากษัตริย์คือในหลวง รัชกาลที่ 10 นะครับ
รัชกาลที่ 10 ของเรานะครับ ซึ่งทั้ง3สถาบันนะครับก็เป็นสถาบันหลักของชาติไทยนะครับ การตกแต่งรถ3สถาบันของคุ้มเวียงแก้วนะครับก็ตกแต่งได้อย่างสวยงามลงตัวนะครับตกแต่งด้วยดอกไม้ที่สวยงามนะครับแล้วก็สื่อถึง3สถาบันได้อย่างงดงามนะครับแล้วก็ สมศักดิ์ศรีนะครับ
ครับต่อมานะครับก็จะเป็นพิธีอัญเชิญนะครับป้ายลำเซิงนะครับอัญเชิญด้วยนะครับนางสาวพรหมาสดีเสมอนะครับเราจะเห็นศิลปะนะครับการทำป้ายของคุ้มหมู่ที่ ของชุมชนเวียงแก้วของเรานะครับก็จะเป็น รูปนะครับของพญานาคนะครับซึ่งเป็นเราอ้างอิงมาจากภาพนะครับวาดในฝาผนังของวัดโบราณนะครับซึ่งเราหยิบยกมานะครับก็จะเห็นศิลปะการใช้สีสมัยก่อนนะครับซึ่งเป็นการใช้สีแบบที่นุ่มนวลนะครับ smooth นะครับดูแล้วสบายตานะครับแล้วก็การแต่งกายของ นางผู้ที่เชิญป้ายนะครับก็จะแต่งด้วยนะครับผ้าไหมนะครับแล้วก็ผ้าสิ้นไหมเหมือนกันนะครับจะผ้าสบายด้วยผ้าแพรวานะครับซึ่งถือเป็นราชินีของผ้าเลยนะครับคือผ้าแพรวานะครับ
ผู้เชิญป้ายลำเซิงนะครับ ทราบข่าวว่า มีดีกรีนะครับ เป็นถึงอดีตนางนพมาศนะครับตำบลเวียงคุกนะครับ ปีพุทธศักราช 2558 นะครับ วันนี้นะครับชุมชนเวียงแก้วนะครับ จัดมาด้วยความยิ่งใหญ่นะครับสมศักดิ์ศรีนะครับ
ครับต่อมานะครับก็จะเป็นขบวนของนางรำนะครับ ซึ่งนะครับผู้รำออกหน้าขบวนนะครับ จะเป็นใครอื่นไปไม่ได้นะครับ ก็คือผู้ช่วยของผมเองนะครับ ผู้ช่วยอิสรีราชลินนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ช่วยของผมด้วยครับ
สวัสดีครับ
ครับ ซึ่งเราได้ทำการซ้อมรำมานะครับ ก็ตั้งแต่วันที่ 28 นะครับพฤษภาคมนะครับ หลังจากที่ได้ทราบแล้วก็มีข้อตกลงร่วมกันแล้วว่าคุ้มเวียงแก้วของเราจะส่งนะครับขบวนเข้าร่วมนะครับ ประเพณีบุญบั้งไฟของตำบลเวียงคุกของเรานะครับ เราก็ได้ตุ้มโฮมกันนะครับ ครับนะครับ
การแต่งกายสวยงามนะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยท่ารำก็พร้อมเพรียงนะครับ สวยงามมากๆครับสำหรับชุมชนเวียงแก้วหรือว่าคุ้มเวียงแก้วของเรานะครับ
ครับ การแต่งกายนะครับ การแต่งกายเรานะครับเราจะเน้นนะครับ จะเป็นโทนสีม่วงนะครับ แล้วก็สีเหลืองนะครับ สีม่วงนะครับบ่งบอกถึงนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนที่เป็นเดือนครบวันพระราชสมภพของสมเด็จนะครับ พระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับ ก็จะเป็นตัวแทนโดยสีม่วงนะครับ ส่วนสีเหลืองก็จะเป็นสีของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับ ซึ่ง เป็นการประกอบกันได้อย่างลงตัวที่สุดนะครับ
สวยงามมากๆเลยนะครับ
นะครับ นางรำนะครับของคุ้มเวียงแก้วนะครับ เรานะครับจะประกอบด้วยนะครับ ผู้รำออกหน้าขบวนนะครับ ก็คือนางสาวอิสรีราชลิน นะครับ ผู้ที่หนึ่งนะครับ นางสาววาสินีเที่ยงมนนะครับ นางสาวชินชนกแสงแก้วนะครับ นางสมพรศรีสุรี นางสาวทิติรัตน์ราชลิน นางสาวจันยาทะแพงพันธ์ นางสาวสุภัสราอินทจินดา นางเหมือนฝันพงภักษา นางมอนไข่พลศักดิ์ขวา นางสาวสายฝนจันทภาค นางสาวสมหมายพลาศักดิ์ เด็กหญิงณัชยา เทพรัตน์ เด็กหญิงพรพันธ์ พงอ้น นางสาวสุกัญญาคำมาดี นางสาวสมพิษสุทธิ นางสาวอุไรพรจิตประพันธ์ นางสาวสำเนียงบุษบา นางรัตน์อินนคร นางปนัดดาทองคำ นางสาวสุภัตตาทองคำ นางสาวทองใสโพธิเสน นางพิกุลกลางล่า นางออนพลเยี่ยม นางสาวอุสามณีศรีประไหม นางสมศรีดีเสมอ นางสาวสุจิตราโพธิเสน นางนงลักษณ์ศรีหาบุตร เด็กหญิงสิริวัลจันทวงศ์ เด็กหญิง ธิดาถาวร เด็กหญิงชนลิตาชาพิรม เด็กหญิงประภาวดีคำศรี เด็กหญิงปามมี่อินทจินดา นางแสงจันทร์โม่ศรีเอี่ยม นางบังออนกามาพร นางล่าอินทจินดา เด็กชายชินุพงศ์อินทจินดา เด็กชายอนุพงษ์ใจตรง เด็กชายพลวัฒน์พลศรี และเด็กชายสุรชัยกุลสุวรรณ รวมทั้งหมด 83 คนนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับนางรำของคุ้มเวียงแก้วอีกครั้งนะครับ
สวดสวดครับสวดสวดสวยงามพร้อมเพรียงนะครับ ทั้งขบวนนะครับ การแต่งกายนะครับ ปีนี้คุ้มเวียงแก้วนะครับ หรือว่าหมู่ที่8นะครับ จัดเต็มมากๆนะครับ เป็นชุมชนน้องใหม่นะครับ ที่เข้าร่วมขบวน แห่บั้งไฟนะครับ ในปีนี้นะครับ หลังจากที่ว่าห่างหายไปเป็นระยะเวลาหลายปีนะครับ ท่านผู้ช่วยอิสรีนะครับของเรานะครับ ก็ ปวดขาเท่าไหร่ก็อดเอาเนาะแม่เนาะมือนี่เฮามวนเฮาเซิง นะครับสวยงามมากๆครับ
ท่านผู้ช่วยสั่งได้นะครับ กำนันบอกให้ทำก็ต้องทำได้นะครับ คือสโลแกนของเรานะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นรถนางไหนะครับ ซึ่งนะครับเราใช้ศิลปะการตกแต่งนะครับของ